สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูแพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูแพรก็มีเทคนิคการเก็บเด็กมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งเทคนิคการเก็บเด็กในวันนี้คุณครูแพรจะใช้เพลงกระซิบนั่นเองค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ คุณครูแพรไม่ได้เป็นคนแต่งเองนะคะ แต่ถ้าใครทราบนามผู้แต่งสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย เพลงนี้นะคะเราจะนำไปใช้เก็บเด็กในช่วงที่เด็กเขากำลังคุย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 กันเสียงดังนะคะ ถ้าคุณครูร้องเพลงนี้เมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าเด็กเขาเนี่ยก็จะเริ่มเงียบเริ่มเงียบเริ่มเงียบลงนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเพลงนี้ร้องว่ายังไงและทำท่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลย กระซิบกระซิบ อย่าให้เสียงดัง จงระวังผู้อื่นหนวกหู พวกเด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูอย่าทำเสียงดัง คุณหนูหนูอย่าทำเสียงดัง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงกระซิบ เพลงนี้นะคะ คุณครูสามารถนำไปใช้เก็บเด็กได้ดีเป็นอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย